มือใหม่ Forex ชิบหาย เพราะออกหลดเล็กๆ มันไม่คุ้มค่า เวลาคุณผู้ชมไปเรียนใน YouTube ในอะไรก็ตามแต่ครับคุณผู้ชม สิ่งที่คุณผู้ชมจะเจอไม่ว่าจะเป็นโค้ชท่านไหนก็ตามเนี่ยเขาจะบอกให้มือใหม่เนี่ยออก position เล็กๆ แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ชิบหายเนี่ยชิบหายเพราะความโลภชิบหายเพราะคิดว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำเนี่ยมันไม่คุ้มค่า การเทรด demo เนี่ยมันไม่คุ้มค่าเหลือเกินในขณะที่ฉันกำลังฝึกนะครับสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้พยายามที่จะทำเนี่ยมันคือการที่เขาจะเทรดให้ได้เงินเยอะๆตามที่พวกเขาคิดไว้ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเริ่มจากศูนย์ไม่เคยเทรดมาก่อนเลยนะครับความจริงของการเทรดเนี่ยผมถามคุณผู้ชมง่ายๆแบบนี้เลยครับผมไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับกว่าจะหาเงินได้แบบทุกวันนี้นานไหมครับคุณผู้ชมต้องเรียนกี่ปีครับผมกว่าจะหาเงินแบบปัจจุบันคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะแบบเงินเดือนแบบ สองหมื่น อ่า สามหมื่น ห้าหมื่น หลักแสน สองแสน นานไหมครับกว่าจะทำเรื่องนี้เก่งกว่าจะทำแบบนี้ได้แล้วกับการเทรดเนี่ยจะมาเอาอะไรกับการเรียนทฤษฎีแค่หนึ่งเดือนเราคิดว่านั่นคือสูตรสำเร็จแล้วก็ไปเทรดนะครับพอหลายๆคนบอกให้ backtest ก็ไม่ back เพราะว่าไม่ได้ตังค์ไม่มีเวลาไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่แล้วก็ไป overtrade เพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยบางทีมันได้ทีละสามสิบบาทอ่ะมันได้ดอลลาร์เดียวบางทีมันได้ห้าดอลลาร์เนี่ยฉันต้องนั่งเฝ้ากราฟตั้งสามชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีก็สี่ชั่วโมงต่อวันบ้างการนั่งเฝ้ากราฟสี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเราได้หนึ่งดอลลาร์เนี่ยได้แบบห้าดอลลาร์เนี่ยมันคุ้มไหมกับการนั่งพอคิดแบบนี้เรียบร้อยครับผมสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะ over lot แล้วก็ชิบหายด้วยมือของเขาเองนะครับดังนั้นครับคุณผู้ชมก่อนจะหาเงินเดือนมาทดแทนเงินที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้จะลาออกจากงานประจำเพื่อมาเทรดเนี่ยเนี่ยจะมาถามเอาความคุ้มค่าเนี่ยปีละหมื่นหาได้หรือยังฝึกมากพอหรือยังส่วนใหญ่เนี่ยที่ล้มเหลวกันนะครับคุณผู้ชมคือเขาจะคิดถึงความคุ้มค่าตลอดเวลาสิ่งที่สมองพวกเขาคิดเนี่ยเขาจะคิดว่าสิ่งนี้คุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเขาจะคิดทุกอย่างที่มันคุ้มค่าคำถามคือที่ชิบหายอยู่ตอนนี้มันคุ้มค่าได้เหรอครับที่ทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นการออกหลอดน้อยๆการ backtest เป็นประจำทั้งสองอย่างเนี้ยการออกหลอดน้อยคือได้เงินน้อยมากในแต่ละวันแต่ละเดือนอะไรแบบนี้มันได้เงินน้อยมากแต่มันทำให้คุณผู้ชมแบบฝึกอารมณ์ได้กับอย่างที่สองคือการ backtest หรือว่าการเทรด demo แบบนี้มันจะทำให้คุณผู้ชมนะมั่นใจมากขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการ backtest ไม่ได้ตังค์นะครับมันจะเห็นค่าตอนไหนนะครับช่วงแรกครับคุณผู้ชมการเทรดเนี่ยการสร้างชีวิตช่วงแรกไม่มีคำว่าคุ้มค่าคุณจะเห็นความคุ้มค่าเมื่อมันสำเร็จผมจะเล่าประสบการณ์ชีวิตอันนึงของผมให้ฟังสร้างเพจตอนที่ Facebook มันมีไอ้ Facebook Ad Break ใหม่ๆครับคุณผู้ชมผมทำไอ้ Facebook นั่นน่ะตอนที่แบบทำคู่งานประจำอ่ะทำไปปีกว่าเสียเงินไปประมาณสักแสนกว่าบาทครับคุณผู้ชมประมาณแสนสี่แสนห้าประมาณนั้นน่ะได้เงินกลับมาเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณผู้ชม ปีครึ่งอ่ะได้เงินกลับมาศูนย์บาท ถ้าคนประเภทนี้มองเข้ามาใช่ไหมว่าตัวผมเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเอาซะเลยเสียเงินไปแสนห้าแล้วได้เงินกลับมาศูนย์บาทอ่ะมันไม่คุ้มค่าเลย แต่สิ่งที่ผมทำไปใช่ไหมครับคุณผู้ชมผมก็จะเห็นว่าคอนเทนต์แบบไหนที่อ่าคนดูชอบคอนเทนต์แบบไหนที่คนดูไม่ชอบ มันได้เงินกลับมาศูนย์บาทก็จริงนะครับแต่ว่าพอเราทำคอนเทนต์ไปเนี่ยมันจะเห็นยอดวิวเห็นอะไรแบบนี้ว่าโอเคคนชอบประมาณไหน หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมหลังจากที่มันได้ศูนย์บาทเนี่ยมันจะอยู่แยกของคำว่าฉันจะเลิกดีไหมหรือว่าฉันจะไปต่อสรุปคือผมเลือกไปต่อ หลังจากนั้นเนี่ยยอดมันก็ขึ้นครับคุณผู้ชมจากแบบว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ วันละหนึ่งร้อย วันละสามร้อย วันละห้าร้อย วันละพันดอลลาร์ สุดท้ายครับผมอีแสนห้าที่แบบว่ามันเหมือนจะศูนย์ใช่ไหมมันได้กลับมาทั้งหมดภายในระยะเวลาแบบไม่กี่เดือนครับผมไม่ถึงสามเดือนอ่ะคือได้ทุนคืนหมดเลยแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกำไรเนี่ยครับผมบางครั้งเนี่ยการฝึกทำสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยมันจะดูไม่คุ้มค่าการเทรดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ backtest กับการออกหลอตน้อยๆฝึกบริหารเงิน ฝึกบริหารหลอตอันเนี้ยมันจะไม่คุ้มค่าในการทำเลย หากคุณผู้ชมมองแค่เงินที่ได้กลับมา แต่คุณผู้ชมอ่ะลืมไปว่าสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังฝึกในบางครั้งเนี่ยมันได้ประสบการณ์กลับมานั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังเทรดอยู่นะครับช่วงแรกมันจะไม่คุ้มค่า แต่คุณผู้ชมสำเร็จเมื่อไหร่อันนั้นแหละครับผมมันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับคุณผู้ชมที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมองกลับมาหาตัวเองได้ว่าเออที่กูทำตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนจะไม่คุ้มค่า แต่พอมันหาเงินได้แล้วว่าโคตรคุ้มค่าเลยฝากไว้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเทรดให้ได้กำไรจากตลาด Forex นะครับ